สวัสดีครับ อู spin nine ครับ เปิดตัวแล้วนะครับ ในมือผมเนี่ยคือ Samsung Galaxy Z Flip สาม นะครับ ทาง Samsung เนี่ยเขากระโดดข้ามชื่อรุ่น Z Flip สอง ไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็น generation ที่ สอง ของ Galaxy Z Flip นะครับ สมาร์ทโฟนจอพับได้ที่พับแล้วเหลือสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ พกพาง่าย น่ารักน่ารักนะครับ ที่ปีที่แล้วเนี่ยหลายคนเรียกมันว่าเป็น Galaxy ตลับแป้งนั่นเองนะครับ ปีนี้เนี่ยมีการปรับปรุงหลากหลายอย่างมากๆนะครับ Dimension บางลงกว่าเดิม สวยงามกว่าเดิม มีสีสันที่น่าสนใจกว่าเดิมนะครับ รวมถึงเอาฟีเจอร์ที่หลายคนเรียกร้องนะครับ ที่มีคอมเมนต์ feedback มานะครับ ตอนที่เขาเปิดตัว Z Flip รุ่นแรกเนี่ยว่าอยากได้จอด้านนอกตรงนี้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ทำมาให้แล้วนะครับ อยากได้กล้องที่มีคุณภาพสูงขึ้น เขาก็ทำมาให้แล้วนะครับ อยากได้ตัวเครื่องที่ทนทานมากขึ้น รวมถึงความสามารถในการทนน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เติมมาให้แล้วเช่นเดียวกันครับ คลิปนี้ผมพาพรีวิวเจ้า Galaxy Z Flip สาม เครื่องนี้ครับ เรามาเริ่มจากดีไซน์นะครับของ Z Flip สาม กันนะครับ เขายังคงใช้รูปแบบของสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ ที่เหมือนกับสมาร์ทโฟนไซส์ปกติ แต่ว่าพับแล้วเหมือนหั่นครึ่งลงมาเลยนะครับ สิ่งที่เขาปรับปรุงมาในปีนี้เนี่ยก็คือด้านนี้ครับ เราจะเห็นว่า Dimension ในขณะที่พับแล้วเนี่ยบางลงกว่าเดิมนะครับ เหลือช่องว่างระหว่างหน้าจอตรงนี้ที่น้อยลงกว่าเดิมนะครับ รวมถึงตัวเครื่องเองเนี่ยก็มีมิติที่บางลงกว่าเดิมเช่นเดียวกันนะครับ สีสันสดใสนะครับ ปรับมารอบนี้เนี่ยมีสีให้เลือกหลายสีมากๆนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเข้าไทยสีไหนบ้างนะครับ มีการขยายขนาดหน้าจอ cover screen ตรงนี้นะครับ ให้ใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งจุดเก้า นิ้วนะครับ ซึ่งใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้ถึง สี่ เท่าตัวนะครับ จอนี้เนี่ยแม้ว่าจะเล็กๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโชว์ notification ได้หลากหลายอย่าง แล้วก็ครบถ้วนมากๆนะครับ เป็นจอสีคุณภาพดีทีเดียวครับ และที่สำคัญก็คือพอจอใหญ่เท่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะโชว์ พรีวิวของกล้องขณะที่เราพับหน้าจออยู่นะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการถ่ายเซลฟี่อย่างนี้ ได้อย่างสวยงามชัดเจน เห็นทุกอย่างครบถ้วนมากขึ้นนะครับ และเรายังสามารถใช้ในการ control ได้ด้วยนะครับ จะเลือกเปลี่ยนเป็นถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับ swipe แบบนี้ หรือว่าเลือกใช้เลนส์สองตัวนี้นะครับ จะเป็นเลนส์หลักหรือว่าเลนส์ ultra wide นะครับ เลือก control ได้อย่างเต็มที่เลยจากหน้าจอด้านหน้าโดยที่ไม่ต้องกางตัวเครื่องออกมาครับและพูดถึงเรื่องกล้องนะครับ เราจะเห็นว่ากล้องหลักที่เขาให้มา สอง ตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผู้คนที่ใช้ Z Flip ในรุ่นปีที่แล้วเรียกร้องนะครับ ว่าอยากได้กล้องที่ดีขึ้นนะครับ ทาง Samsung บอกว่าใส่ Flagship Camera มาให้เลยนะครับ ตัวหนึ่ง Ultra Wide ตัวหนึ่งเลนส์ Wide นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเลนส์หลักที่เป็นเลนส์ Wide เนี่ยเป็น Dual Pixel Auto Focus ที่มี โอ ไอ เอส ระบบกันสั่นนะครับ จัดเต็มมาให้สำหรับกล้อง Z Flip สาม ในรุ่นปีนี้ครับพื้นที่ส่วนที่เหลือนะครับที่ไม่ใช่หน้าจอ cover screen กับกล้องเนี่ยก็จะเป็นสีของตัวเครื่องตามที่เราเลือกเลยนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องตรงนี้เนี่ยรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ พอ กางออกมานะครับเราจะเจอกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับซึ่งเป็นขนาดใหญ่เท่าเดิมเลยนะครับเท่ากับ Z Flip ปีที่แล้ว แต่ส่วนที่ปรับปรุงขึ้นมาก็คือรอบนี้หน้าจอด้านในตรงนี้เนี่ยอัตราการ refresh สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สมกับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น flagship แล้วนะครับ หนึ่งฟีเจอร์เด่นนะครับของ Samsung Galaxy Z Flip ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมาปีนี้เนี่ยปรับปรุงให้เฉียบขาดมากขึ้นนะครับมีลูกเล่นที่หลากหลายขึ้นก็คือ Flex Mode นะครับปกติแล้วถ้าเราใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยเรากางหน้าจอเต็มที่แบบนี้ใช่ไหมครับก็จะใช้งานได้ปกติทั่วๆไปนะครับไม่ต้องเรียนรู้อะไรกันเพิ่มเติม แต่พอหน้าจอมันพับได้เนี่ย Samsung บอกว่าถ้าเกิดเราพับเพียงแค่นี้นะครับเราสามารถที่จะวางบนโต๊ะได้แบบนี้ และมันจะแบ่งหน้าจอครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งบนเนี่ยก็จะหันหน้าเข้าหาเรานะครับ ถ้าเกิดเปิดกล้องหน้าไว้แบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถ่าย vlog ได้แบบเหมือนกับมีขาตั้งกล้องอยู่กับตัวเลยนะครับ ซึ่งมือถือไซส์ปกติทั่วๆไปธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะตั้งเอียงๆแบบนี้ได้ โดยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรมาช่วยนะครับ และครึ่งล่างของเขาเนี่ยก็จะตัดครึ่งโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ให้เป็นส่วนของการ control ครับ ถ้าเกิดเป็นกล้องอย่างนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าปุ่มการปรับโหมดปุ่มชัตเตอร์หรือว่าปุ่มสลับกล้องเนี่ยจะอยู่ครึ่งล่างนะครับ ครึ่งบนจะเป็น preview ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยืดหยุ่นมากๆนะครับให้ไปใช้กับการวิดีโอคอลก็ได้นะครับ ตอนที่ทำวิดีโอคอลครึ่งบนเนี่ยก็จะเป็นหน้าของผู้ร่วมประชุมต่างๆ หรือว่าเป็นสไลด์ที่โชว์อยู่นะครับ ในขณะที่ครึ่งล่างก็อาจจะเป็นกล่องคอมเมนต์ต่างๆ หรือว่าปุ่มในการ control ปุ่มในการควบคุมนะครับ ตรงนี้ทาง Samsung นะครับปรับปรุงให้รองรับกับหลายแอปพลิเคชันมากขึ้นนะครับใน Flex Mode ตรงนี้ แล้วก็น่าจะเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนชื่นชอบ โดยเฉพาะคนที่ชอบถ่าย vlog ตัวเองนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการจะเอาเครื่องเนี่ยไปวางตามที่ต่างๆ ได้โดยที่ไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมครับสมาร์ทโฟนจอพับได้เนี่ยหลายคนก็จะกังวลในเรื่องของความทนทานนะครับ แน่นอนนะครับว่าเป็นสมาร์ทโฟนจอพับต้องผ่าน test นี้จากเรานะครับ ก็คือเราจะต้องออกแรงเพื่อที่จะพยายามหักมันนะครับ ขยับแทบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าความแข็งแรงทางด้านโครงสร้างเนี่ยยอดเยี่ยมมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ รวมถึงความทนทานในการที่เราจะแบบรุนแรงกับมันสักหน่อยนะครับ พับแรงสักหน่อยเนี่ยก็เราจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้เปราะบางอะไรขนาดนั้นนะครับสะบัดเพื่อใช้งานนะครับเนี่ยมีคนโทรมาอยากจะรับสายนะครับ ก็สะบัดใช้งานมือเดียวแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในปีนี้นะครับใน Z Flip สาม ก็คือมีความสามารถในการทนน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ แปด แล้วนะครับ สามารถที่จะทำน้ำหกใส่ได้ สามารถที่จะเดินใช้กลางฝนได้นะครับ แต่ว่าเรตติ้งเท่านี้เนี่ยไม่ได้รองรับกับการจุ่มโทรศัพท์ลงน้ำไปทั้งเครื่อง หรือว่าการตกสระน้ำแต่อย่างใดนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้อย่างอุ่นใจมากขึ้นในชีวิตประจำวันของเราครับ จุดเด่นที่สุดนะครับของ Galaxy Z Flip เนี่ยก็ต้องยกให้เรื่องของดีไซน์นะครับ ถ้าเกิดสมาร์ทโฟนมันพับไม่ได้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนไซส์เดียวกับที่พวกเราพกกันอยู่แทบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่พอมันพับได้ขึ้นมาและทำดีไซน์ให้มันสวยงามขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันเริ่มดูเป็น accessory ขึ้นมานะครับ มันเริ่มดูเป็นเครื่องประดับขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าคุณผู้หญิงหลายคนน่าจะอยากได้นะครับ ตัวนี้ใส่อยู่ในกระเป๋าผู้หญิงก็จะคล้ายๆกับตลับแป้งคล้ายๆกับเครื่องสำอางนะครับ แต่พอหยิบขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสมาร์ทโฟน full size นะครับที่ใช้งานได้อย่างเต็มที่ไม่ได้ลดละเรื่องของฟังก์ชันลงไปเลยนะครับแต่พอพับขึ้นมาปุ๊บเออมันสวยงามเก๋ไก๋ เพิ่มบทสนทนามากขึ้นนะครับ ปีนี้เนี่ยเด็ดขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่า Samsung ได้อัปเกรดในส่วนของ Accessory ให้น่าสนใจมากๆนะครับ นี่เป็นเคสที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ที่ออกมาพร้อมกับ Galaxy Z Flip สาม นะครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ ใส่ง่ายดายมากๆ ก็จะมีห่วงคล้องอย่างนี้นะครับ ที่เราสามารถที่จะสอดนิ้วเข้าไปได้ครับ นี่นะครับ แล้วก็ เพิ่มความสามารถในการใช้งานนะครับ ให้แบบเออมันอยู่มือมากขึ้นนะครับ กระชับมากขึ้น พับออกมาเนี่ยก็ดูเป็นเครื่องประดับที่สวยงามมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ทนทานมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เออตัวนี้ออกแบบมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ สรุปสเปคของ Galaxy Z Flip สาม นะครับ จอด้านนอก Cover Screen ขนาด หนึ่งจุดเก้า นิ้ว ใหญ่กว่าเดิม สี่ เท่าตัว จอด้านในกางแล้วขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว อัปเกรดรองรับ Refresh Rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ ซี พี ยู แรงขึ้นเป็น Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ห้า จี แรม แปด กิก ส่วน ROM มีให้เลือกทั้งรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สอง ตัวมีทั้ง Ultra Wide และเลนส์หลักนะครับ กล้องด้านในความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล ตัวเครื่องทนน้ำมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ แปด แบตเตอรี่ขนาด สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์อาวร์ ชาร์จเร็วสูงสุด สิบห้า วัตต์ ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบด้วย Samsung One ยู ไอ มีให้เลือก สี่ สี คือสีครีม สีเขียว สีลาเวนเดอร์ และสีดำ Phantom Black ซึ่งสีดำนี่จะเป็นสีเดียวที่เป็นผิวด้านนะครับ และพิเศษบนเว็บ samsung dot com จะมีให้เลือกเพิ่มเติมอีก สาม สี คือสีขาว สีชมพู และสีเทาครับ
Samsung Galaxy Z Flip สาม เปิดตัวในไทย สอง ความจุนะครับ รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิก สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ
อันนี้ก็เป็นพรีวิวนะครับฟีเจอร์ใหม่ครับที่ Samsung เปิดตัวมากับ Galaxy Z Flip สาม นะครับรอบนี้ แต่ว่าดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยต้องไม่ลืมที่จะตามไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับพรีวิวเจ้า Galaxy Z Fold สาม นะครับสมาร์ทโฟนจอพับระดับ flagship เลยนะครับ ตอนนี้เป็น generation ที่ สาม ของเขาแล้ว พลาดไม่ได้ครับ ตามไปดูอีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับ ผมอู spin nine ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ